กำลังเดินทางไปทานข้าวกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นฟิตเนส
ไหนคะ ฟิตเนสเหรอคะสระว่ายน้ำ
เนี่ยค่ะเราจะไปข้ามสะพานแขวนนะคะไปกินข้าว ไปกันเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ฝั่งขวา ตรงนั้นจะเป็นบริเวณรถบ้านที่เรานอนพักเมื่อคืนนะคะ นู่น
แล้วนะคะหนัง แล้วนะคะจะไปกินร้านอาหารกันเลยนะคะ
<laughs> ทานอาหารเช้านะคะ <laughs> นั่งเลยค่ะ
พี่เขานะคะมาเสิร์ฟน้ำส้มค่ะให้คนละหนึ่งซดค่ะ
ค่ะมีน้ำเปล่าน้ำส้มแล้วก็นมเนาะเดี๋ยวรออาหารนะคะ
เรามากินนมกันเลยค่ะ
โอเค ตอนนี้อาหารเช้าก็มาแล้วนะคะ เป็น American breakfast
ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกขนมปังเนาะ
โอ้ น่ากินมากเลย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามของรถบ้านนะคะ
ไปดูกันค่ะ
ดูแค่แต่สูงมากเลยค่ะ ตกน้ำก็ไม่เป็นไรนะคะถ้ามีซูชิบ
<laughs> สู่ชีพ นู้นรถบ้านอยู่ตรงนู้นนะคะ ตอนนี้น้องพิมพ์กำลังจะไปหาเพื่อนรักนะคะ
มีปลา
นั่นไงเพื่อนรักน้องพิมพ์ ห่านน้อย <laughs> อยู่กับเราทั้งคืน
ปลาเยอะมากเลยค่ะ เห็นน้องพิมพ์มาหาใหม่คิดถึงน้องพิมพ์บ้างนะ
บ๊ายบาย
บาย ไปเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะพี่จะไปกิจกรรมแอดเวนเจอร์ค่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวเราไป นั่งรถกอล์ฟไป
แอดเวนเจอร์กัน Strawberrytown
สตรอเบอรี่ค่ะ มันเป็นสตรอเบอรี่ตรงไหนคะ
มันมีรูปสตรอเบอรี่ด้วย ถึงแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
<laughs> โล่งค่ะ
มากเลยค่ะ
หน้าผาก่อนมันจะหอมขึ้นก่อน
ปิดหน้าผา
โอเค
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สู้ๆค่ะ สูงมากเลยค่ะ10 เมตร <laughs>
อ่ะข้างนี้บ้างเอามาข้างนี้บ้างอย่างเงี้ยอย่างนี้เยอะอ่ะ
หมวก
จับอันนี้ข้างบนเลย ยืดตัวขึ้น ทำตัวติดผนังไว้ทำตัวติดแบบนี้ไว้
<laughs>
อ่ะอันนี้ก็เอานี่ ตรงนี้นี่ เยอะไป
เกาะเลยค่ะ <laughs> เกาะอึบอึบอึบ ขา <laughs> เอาเกาะให้ได้ค่ะ เอา <laughs> แล้วก็โอ้โหเก่งมากค่อยๆขึ้นไปค่ะ
น้องลองหันไปใหม่จับหินใหม่ จับใหม่ ไม่ถึง แล้วถึงแล้วตีเลยตีเลย
ขึ้นไปเลย ตีละครั้งเลย
ข้างนอกเลยเป้งๆเลย
อีกนิดเดียวลูก
เป้งๆเลยตีละครั้งเลย ข้างนอกค่ะตีข้างนอก
เอ๊
ยอดเลยน้องจับเชือกข้างหน้าเลยจับเชือกเห็นเปล่าเชือกจับไว้เลย
โอเคค่ะ
ปล่อยหินเลยค่ะไม่ต้องจับหินแล้วจับเชือกเลย เดี๋ยวพี่ก็ปล่อยลงมา
พี่ สูงไหม เอ้ยสูงโอ้สุดยอด
ไม่รู้สึก
โอเค
มาก
<laughs> เก่งมาก
เอ้ยอย่างนี้เราโหนไปเองได้ไหมเนี่ยกล้าโหนไปคนเดียว
<laughs> เป็นไงบ้างคะ
เราไม่กล้า
สนุกไหมคะ
มันยากมากเลย
มันยากมากเลยค่ะ
เพราะว่าบางอันมันหลุดอ่ะ
อืม
มือหลุดเหรอ
ต่อไปน้องพิมจะเล่นไฟนะคะ ไม่กลัวเลยชอบความสูง สู้ๆค่ะ
แต่พอถึงก็สนุก ไปมือเลย
ไม่กล้า
จ้า
ไม่ตกหรอกปล่อยมือเลยครับ
บินบินบิน
ลองปล่อยมือลองปล่อยมือ
ทำหน้าเลย
อันนี้ขอรอบสองนะคะ ขอเบิ้ลชอบมาก แต่ดูหน้านิ่งมาก
อ่ะปล่อยมืออ่ะปล่อยมือ
ไปเว้ย
ลูกปล่อยมือ
รอบที่3แล้วนะคะ ไปแล้ว
อุ่นใจไง ก็จับอุ่นใจ นี่บายบายอยู่
<laughs>
ไม่ถึงไม่ถึง
<laughs> ไม่ถึง โอ้ สัมภาษณ์หน่อยค่ะหลังจากเล่นไป3รอบเป็นไงบ้างคะ
สนุก
สนุกแล้วค่ะ ชอบมาก
ตอนนี้นะคะเราอยู่ Strawberrytown นะคะ
ก็จะมีเป็นร้านกาแฟ
บ้านแก่
แล้วก็จะมีเมือง
โบราณ
ฮอลแลนด์เนาะเมืองโบราณฮอลแลนด์
แม่ค่ะเราจะไปโซนไหนก่อนดี
เมืองโบราณ กังหัน แล้วก็มีฟาร์มแกะ น้องพิมจะไปฟาร์มแกะก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ ลุย
อาหารให้ป้อนไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้น้องพิมกำลังให้อาหารแกะค่ะ น้องพิมตัวนี้ไงลูก
เอ๊ะ กลัว
รอกินน้องรอกินเลย ยำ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  แกะน้อย
ยำยำยำ
ยำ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  ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ไง ตอนนี้น้องพิมหิวแล้วค่ะ ฮัลโหล
โอ้โหฟันมันนี่เหมือนคนจริงจริง เอาให้ตัวนี้ได้
มาเร็วไปตรงนั้นต่อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ แกะน้อย ไป มาเลยค่ะ โอ้ ตรงนั้นเป็นเมืองโบราณสวยมากเลยค่ะ
ตรงนี้ร่มเนี่ยตรงนี้ร่ม
สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ไปเดินไปเลยค่ะ
แม่ค่ะขอไปเมือง
ค่ะ เลี้ยวขวาเลยค่ะ สตรอเบอรี่ นี่ค่ะ
อยู่กับ Strawberrytown ยักษ์
ค่ะ สตรอเบอรี่ยักษ์
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ไปค่ะ ตอนนี้อากาศร้อนมากเลย
มาแล้วค่ะแม่ ช่วยแม่ ร้อนมากเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ
จะไปร้านกาแฟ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  จะไปร้านกาแฟกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เจอเพื่อนนะคะ เพื่อนอ่านอะไรกันอยู่คะ
หนังสือค่ะ กอไก่
ค่ะ ไปค่ะ ไปร้านกาแฟกันค่ะ
เหมือนตูดจะพองเลยค่ะ
<laughs> ถึงแล้วค่ะ ในนี้เป็นร้านกาแฟค่ะ ร้อนมากเลยเนี่ยน้องพี่เลยค่ะ นี่ ขนม และเครื่องดื่มอยู่ข้างนอก ไปค่ะ น้องพีไปนั่งก่อน
เนี่ยลูกมีรอเมีย
ให้อาหารแกะมาค่ะ
น้องพิมนะคะจะกลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายค่ะ
ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
สนุก มากเลยค่ะ
เนาะไว้วันหลังมาอีกนะคะ บ๊ายบาย